วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเดินทางที่น่าทึ่งมาก ๆ ของเศรษฐกิจไทยนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นอาณาจักรที่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับที่ดินและแรงงาน จนกลายมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในเวทีเศรษฐกิจโลกอย่างทุกวันนี้ คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วอาณาจักรที่เคยสร้างขึ้นมาจากแค่ที่ดินกับแรงงานเนี่ย มันกลายมาเป็นผู้เล่นเศรษฐกิจระดับโลกได้ยังไงกัน วันนี้แหละครับ เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กัน เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า มาดูกันที่ระบบที่เป็นรากฐานเลย ที่หล่อหลอมสังคมสยามมาเป็นร้อยๆ ปีเลยนะครับ คำว่าศักดินาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องใครมีที่ดินเยอะกว่าใครนะ แต่มันเป็นเหมือนกับเอ่อระบบปฏิบัติการของสังคมเลยก็ว่าได้ครับ คือเป็นทั้งเรื่องการเมืองสังคมทุกอย่างรวมอยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็เป็นตัวกำหนดทุกอย่างในชีวิตของผู้คนในยุคนั้นจริง พอเรามาดูที่พีระมิดแห่งศักดินาเนี่ย โอ้โห มันจะเห็นโครงสร้างอำนาจที่ชัดเจนมากๆเลยครับ บนสุดเลยก็คือกษัตริย์ ซึ่งตามหลักแล้วก็คือเจ้าของแผ่นดินทั้งหมดในราชอาณาจักร รองลงมาก็จะเป็นกลุ่มเจ้าขุนมูลนายนะครับ หรือชนชั้นปกครองที่ได้รับสิทธิ์ให้ไปควบคุมที่ดินแล้วก็ผู้คนอีกทีหนึ่ง ชั้นถัดมาคือไพร่ หรือว่าคนธรรมดาสามัญนี่แหละครับ ที่ต้องมีสังกัดอยู่กับมูลนาย และชั้นล่างสุดของพีระมิดก็คือทาส ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยถูกมองเป็นเหมือนทรัพย์สินเลยด้วยซ้ำ จะเห็นเลยว่าอำนาจทั้งหมดมันไหลมาจากการควบคุมคนกับที่ดินแบบโดยตรงเลย ดังนั้นจุดสำคัญที่สุดเลยก็คือ เศรษฐกิจในยุคศักดินาเนี่ยมันเป็นเหมือนโลกที่ปิดสนิทเลยครับ คือผลิตเพื่อกินเพื่อใช้กันเอง ไม่ได้เน้นค้าขายอะไรมากมาย เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือเพื่อการยังชีพ แล้วก็เพื่อค้ำจุนชนชั้นปกครองเท่านั้นเอง ทีนี้เรากำลังจะไปสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆครับ เราจะไปดูกันว่า แล้วจู่ๆมันมีเอกสารแค่ฉบับเดียวเนี่ย เข้ามาทลายโลกที่ปิดตายใบเดิมนี้ลงไปตลอดกาลได้ยังไง นี่คือพระราชกระแสรับสั่งสุดท้ายของรัชกาลที่ สาม นะครับ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นภาพความกดดันแบบมหาศาลเลยว่า สยามในตอนนั้นเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับแรงกดดันจากมหาอำนาจตะวันตกหนักขนาดไหน ถ้าดูตามไทม์ไลน์นี้ จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสนธิสัญญาเบลริงมันไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบปุ๊บปั๊บนะครับ คือก่อนหน้านั้นเราก็มีการทำสนธิสัญญากับอังกฤษกับอเมริกามาบ้างแล้ว แต่ว่าแต่ว่าเงื่อนไขในสนธิสัญญาเบลริงฉบับนี้เนี่ยมันคนละเรื่องเลยครับ มันรุนแรงกว่า แล้วก็เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศแบบที่เทียบกับของเก่าไม่ได้เลย แล้วสไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนสุดๆ เลยครับว่า มันคือการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือจริง ๆ ก่อนหน้าเบลลิงเนี่ยทุกอย่างผูกขาดโดยราชสำนัก ผลิตเพื่อยังชีพเป็นหลัก แต่พอหลังเบลลิงปุ๊บกลายเป็นค้าเสรีทันที ทุกอย่างผลิตเพื่อส่งออก แล้วเศรษฐกิจแบบใช้เงินก็เติบโตขึ้นมา คือมันเหมือนมีคนมาสับสวิตช์ปึ๊ก เปลี่ยนจากระบบปิดเป็นระบบเปิดในชั่วข้ามคืนเลย และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทันทีเลยนะครับก็คือการระเบิดตัวของภาคการเกษตร คือพอประตูการค้ามันเปิดกว้างปุ๊บ ความต้องการจากตลาดโลกก็ทะลักเข้ามาเลย มันสร้างการเติบโตแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับ ดูตัวเลขในกราฟนี้สิครับ มันน่าทึ่งมากนะ จากแค่ หมื่นห้าพัน ตันในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม พอผ่านไปแค่ สิบ ปีพุ่งไป หกหมื่น กว่าตัน แล้วพอเข้าสู่ช่วงทศวรรษ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ทะลุแสนตันไปแล้ว คือตัวเลขมันพุ่งทะยานขึ้นแบบมหาศาลจริง ๆ ในเวลาแค่ไม่กี่สิบปี นี่คือหลักฐานชั้นดีเลยครับ ที่บอกว่าเศรษฐกิจสยามทั้งระบบเนี่ย มันปรับทิศทางตัวเองครั้งใหญ่มากๆ เพื่อผลิตข้าวไปป้อนให้กับจักรวรรดิอังกฤษแล้วก็ตลาดโลก แล้วพอความต้องการข้าวมันมหาศาลขนาดนี้ มันก็เลยเกิดคำถามว่า แล้วจะหาแรงงานจากไหนมาทำนาล่ะครับ นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ทำให้ระบบแรงงานแบบเดิมๆ ทั้งไพร่และทาสเนี่ยต้องถูกยกเลิกไป เพื่อปลดปล่อยคนให้กลายเป็นแรงงานอิสระที่สามารถเคลื่อนย้ายไปทำงานในที่ต่างๆ ได้ ในเศรษฐกิจแบบใหม่ที่ใช้เงินเป็นตัวกลาง โอเค ทีนี้พอระบบเศรษฐกิจแบบเก่ามันพังลง การผูกขาดโดยราชสำนักก็หมดไป คำถามใหญ่ที่ตามมาก็คือ แล้วใครล่ะ ใครจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ควบคุมเศรษฐกิจของประเทศแทน หลายคนน่าจะเคยได้ยินคำขวัญนนี้นะครับ ไทยทำ ไทยใช้ ไทยเจริญ ซึ่งเป็นคำขวัญชาตินิยมในยุคของจอมพลปพิบูลสงคราม และนี่ก็คือสัญญาณที่บอกถึงการเริ่มต้นของยุคใหม่ที่เรียกว่า ทุนนิยมโดยรัฐครับ คำว่าทุนนิยมโดยรัฐเนี่ย มันก็ตรงตัวเลยครับ คือเป็นระบบเศรษฐกิจที่รัฐบาล โดยเฉพาะกลุ่มผู้นำทหารในยุคนั้นเนี่ย กระโดดเข้ามาเล่นบทบาทเป็นผู้ประกอบการซะเองเลยครับ เข้ามาเป็นคนคุมเกมในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม แทนที่อำนาจผูกขาดของราชสำนักที่หมดไปแล้ว ตารางนี้มันโชว์ให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับว่าอำนาจทางการเมือง มันถูกเปลี่ยนเป็นอำนาจทางเศรษฐกิจโดยตรงได้ยังไง จะเห็นว่ามันมีกลุ่มอำนาจทหารชัดเจนเลย อย่างกลุ่มซอยราชครู หรือกลุ่มสี่สาวเทเวศ ที่เข้าไปนั่งคุมธุรกิจสำคัญสำคัญของประเทศเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทประกัน ธนาคาร หรือแม้กระทั่งบริษัทเดินเรือ ทีนี้มันก็มีผลลัพธ์ที่น่าสนใจมากๆเกิดขึ้นนะครับ คือแม้ว่าระบบแบบนี้เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยเรื่องของระบบอุปถัมภ์การหาผลประโยชน์ส่วนตัวของผู้นำทางการเมืองและนายทหาร แต่มันก็มีอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน คือมันกลับกลายเป็นว่าโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ย มันดันไปวางรากฐานให้กับเศรษฐกิจทุนนิยมสมัยใหม่ ที่มันมีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดกลุ่มทุนในประเทศกลุ่มใหม่ๆขึ้นมา แถมยังทำให้ชนชั้นกลางของไทยเริ่มขยายตัวเป็นครั้งแรกด้วย เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ทั้งเรื่องการเน้นส่งออก ทั้งอิทธิพลของรัฐที่ฝังรากลึก มันส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยในยุคใหม่ยังไงบ้าง คือไอ้โครงสร้างที่ถูกสร้างขึ้นมาตลอดศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ยครับ ทั้งฐานการเกษตรเพื่อส่งออก บวกกับทุนนิยมที่รัฐเป็นคนนำเนี่ย มันกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยที่ขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างรวดเร็วมากๆ เป็นเวลาหลายสิบปีเลยนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในยุคเศรษฐกิจเฟื่องฟูช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ นั่นเอง แต่การเติบโตที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดเนี่ยแหละครับ สุดท้ายมันก็มาถึงจุดจบแบบกระทันหันมาก ๆ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินครั้งใหญ่ในเอเชีย ซึ่งแน่นอนว่าในบ้านเราเนี่ยรู้จักกันดีในชื่อวิกฤตต้มยำกุ้ง และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า หลังจากที่เศรษฐกิจไทย ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาเป็นร้อยๆปีแล้วเนี่ย ในปัจจุบันนี้ ใครกันแน่ที่เป็นผู้ควบคุมเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างแท้จริง มรดกจากอดีตทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอำนาจรัฐ อิทธิพลจากต่างชาติ หรือว่ากลุ่มทุนในประเทศ มันยังคงหล่อหลอมเส้นทางของประเทศไทยมาจนถึงทุกวันนี้อย่างไรบ้าง